โอเค พอเราคลิกเข้ามาแล้วเจอหน้านี้นะคะ รวดเร็วเลยนะ มาที่ระบบรายงานผลการดำเนินงาน สอจุดปสนะคะ คลิกเข้าไปเลย จากนั้นคลิกที่สำหรับสถานศึกษาหรือศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด นะคะ พอเข้ามาปุ๊บเลือกก่อนเลยค่ะ เลือกจังหวัดของตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็เลือกอำเภอของตัวเองก่อน พอเจอศูนย์เด็กเล็กอย่าเพิ่งคลิกชื่อศูนย์นะคะ ให้คลิกที่แผ่นกระดาษก่อนด้านหลังนะ คลิกที่แผ่นกระดาษก่อน เพื่อให้ไปใส่ภาคเรียนเป็นภาคเรียนที่สอง สองห้าหกหก นะคะ ห้วงเวลาคือพฤศจิกายนนะคะ แล้วก็พศนี่โอเคหกหกละ พ่วงแล้วก็ไปสิ้นสุดเทอมคือ สิบห้า พฤษภาคม หกเจ็ด ใส่จำนวนเด็กที่เป็นปัจจุบันณบัดนาวณวันที่เรารายงานนะ แล้วก็จำนวนครูทั้งหมดจำนวนครูที่ผ่านการอบรม อี เอฟ นะคะ ของครูหมีนี่ อี เอฟ นี่น่าจะผ่าน ผ่านสี่คนนะ เออ ห้าคนจริง แต่ว่าเขาออกไปคนหนึ่งค่ะ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลอะไรเบื้องต้นเรียบร้อยเสร็จสรรพแล้วนะคะอ่ะดอกจันนี่คือเว้นไม่ได้นะ ดอกจันเว้นไม่ได้ แต่ที่ไม่มีดอกจันเช่นรหัสศูนย์เนี่ยไม่ใส่ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ เราก็กดปรับปรุงข้อมูลนะคะอ่าพอเรากดปรับปรุงข้อมูลเสร็จเนี่ย เราค่อยมาที่ชื่อศูนย์ พอเรามาที่ชื่อศูนย์เด็กเล็กของเราเนี่ย เราก็มาอ่านคำถามว่ามีหรือไม่มีนะคะ อ่า มีก็ติ๊กว่ามี ไม่มีก็ติ๊กว่าไม่มี ไม่เป็นไรนะคะ อ่า เอาตามข้อเท็จจริงเลยนะ พอเราติ๊กจนครบเสร็จแล้วเนี่ย กิจกรรมอื่นๆเนี่ย ก็ให้เราเพิ่มเข้าไปหมายถึงกิจกรรมอะไรก็ได้ที่มันส่งเสริมสุขภาพ ส่งเสริมพัฒนาการ ส่งเสริม อี เอฟ ของเด็กนะคะ อ่า ของ ของศูนย์เด็กเล็กส่วนใหญ่เนี่ย เราไม่ปิดเทอมเนี่ย ช่วงตุลาเราจะมีโครงงานเนาะ ครูหมีก็ใส่เป็นโครงงานเข้าไปนะคะ จากนั้นเราก็บันทึกข้อมูลนะคะ เรียบร้อย แค่นี้ค่ะ ถือว่าเสร็จแล้ว หากอยากได้หลักฐานนะคะ แล้วก็คลิกตรงที่ชื่อศูนย์นะคะ ให้มันโชว์แบบนี้นะ แล้วก็คลิกขวาพิมพ์นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เลือกเครื่องปริ้นปริ้นได้เลย แต่ถ้าตอนนี้เครื่องปริ้นไม่อยู่กับตัวเอง เราเลือกปริ้นเป็น พี ดี เอฟ นะคะ อ่า ปริ้นเป็นแบบ พี ดี เอฟ เนาะ แล้วเราก็กดพิมพ์นะคะ อ่า เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งระบบก็จะทำให้เราเป็นแบบ พี ดี เอฟ นะคะ ขอเลือกไว้นะคะ ได้ดีนะคะ และอบบรรยาย สองห้าหกเจ็ด นะคะ โอเค แบบนี้เราก็จะได้หน้าต่างนี้ไว้ไปรายงานกับต้นสังกัดว่าเรารายงานแล้วนะคะ